ลองนึกภาพนะครับ ปี 2513 ท้องฟ้าเหนือจังหวัดลพบุรี เต็มไปด้วยฝูงตั๊กแตนปาทังก้านับล้านตัว บดบังแสงตะวันจนมืดมิด ใบข้าวโพดหนึ่งใบ มีตั๊กแตนรุมกินเป็นร้อนตัว มันกินทุกอย่าง แม้กระทั่งกางเกงยีนส์ของชาวบ้าน ทางการตัดสินใจส่งเครื่องบินขึ้นไปพ่นยากำจัดแมลง เครื่องบินบินวนเหนือไร่ข้าวโพดที่ซับจำปา นักบินมองลงไปจากมุมสูง แล้วเขาก็เห็นบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ที่นั่น คูน้ำสองวงกลมขนาดใหญ่ มีรูปร่างแปลกตา คล้ายหัวใจ มันชัดเจนเกินกว่าจะเป็นของธรรมชาติ นั่นคือร่องรอยของเมืองโบราณ เมืองที่หายไปจากประวัติศาสตร์มานานกว่าพันปี และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการค้นพบหนึ่งในเมืองโบราณที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย เมืองที่มีอายุกว่า 3,000 ปี แต่กลับไม่มีใครรู้จัก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย วันนี้เราจะไปสำรวจเมืองลึกลับแห่งนี้กัน ว่ามันซ่อนความลับอะไรไว้บ้าง เมืองที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ ชื่อว่าซับจำปา ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี บนเนินดินสูงที่เป็นชายขอบระหว่างที่ราบภาคกลาง กับที่ราบสูงภาคอีสาน ชื่อเมืองนี้มาจากไหน ชาวบ้านเล่าสืบต่อกันมาว่า บริเวณนี้มีแหล่งน้ำซับ น้ำที่ไหลออกมาจากใต้ดินตลอดทั้งปี มีต้นสายมาจากป่าดงพญาเย็น น้ำนี้ไม่เคยแห้ง แม้ในฤดูแล้ง และรอบๆแหล่งน้ำนั้น มีต้นไม้พิเศษขึ้นอยู่เต็มไปหมด ชาวบ้านเรียกมันว่าต้นจำปา ซับจำปา แปลตรงๆก็คือ แหล่งน้ำซับที่มีต้นจำปา แต่จริงๆ แล้วต้นไม้ที่ชาวบ้านคิดว่าเป็นจำปานั้น มันไม่ใช่จำปาธรรมดา มันคือพันธุ์ไม้หายากที่พบเฉพาะที่นี่แห่งเดียวในโลก แต่เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันทีหลัง กลับมาที่เมืองโบราณกันก่อน หลังจากที่นักบินเห็นร่องรอยคูเมืองจากท้องฟ้า ในเดือนกุมภาพันธ์ปีเดียวกันนั้น กรมศิลปากรก็รีบส่งคณะสำรวจเข้าไป นำทีมโดยอาจารย์คงเดช ประภัสทอง และอาจารย์วีรพันธ์ จากคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร สิ่งที่พวกเขาพบมันมากกว่าที่คาดไว้เยอะ เมืองโบราณซับจำปา มีพื้นที่กว้างใหญ่ประมาณ 350 ไร่ มีคูน้ำและคันดินล้อมรอบถึงสองชั้น คันดินสูง 10 เมตรจากพื้นคูเมือง กว้าง 16 เมตร ทำจากดินอัดแน่นจนแข็งเหมือนหิน รูปร่างของเมืองไม่ใช่วงกลมธรรมดา แต่เป็นรูปคล้ายหัวใจ กลมมนสวยงาม มองจากท้องฟ้าจะเห็นชัดเจนมาก ภายในเมืองมีเนินโบราณสถานสามเนิน ตั้งอยู่ทิศเหนือ ทิศใต้ และทิศตะวันออก จากการสำรวจพบเศษภาชนะดินเผากระจายอยู่ทั่วภายในพื้นที่ ชาวบ้านบอกว่าทุกครั้งที่ไถนา ขุดดิน จะเจอเศษดินเผาโบราณเกือบทุกที แต่คำถามใหญ่คือ เมืองนี้อายุเท่าไหร่ มีใครอยู่ ทำอะไรกัน และทำไมถึงถูกทิ้งร้าง นักโบราณคดีเริ่มขุดค้นอย่างจริงจัง และสิ่งที่พวกเขาพบทำให้รู้ว่า เมืองนี้ไม่ธรรมดาเลย การขุดค้นครั้งสำคัญที่สุดเกิดขึ้นในปี 2549 สำนักศิลปากรที่ 4 ลพบุรี เข้าไปขุดค้นอย่างเป็นทางการ พวกเขาพบโครงกระดูกมนุษย์จำนวนมาก อายุประมาณ 2,500 ถึง 2,700 ปี นั่นหมายความว่าคนเหล่านี้อาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ก่อนที่จะมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร แต่นี่ไม่ใช่หมู่บ้านเล็กๆ ธรรมดา พวกเขาพบหลักฐานว่าชุมชนนี้พัฒนาขึ้นเป็นเมืองใหญ่ในยุคทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 15 คือประมาณ 1,700 ถึง 2,000 ปีมาแล้ว และสิ่งที่พบในการขุดค้นมันบอกเล่าเรื่องราวมากมาย พบเศียรพระพุทธรูปหินทรายที่นักโบราณคดีบอกว่าเป็นเศียรพระที่งดงามและสมบูรณ์ที่สุดในยุคทวารวดีที่เคยค้นพบ ใบหน้าสงบ สัดส่วนสมบูรณ์ แกะสลักอย่างประณีต บอกถึงฝีมือช่างที่เชี่ยวชาญมาก พบศิลาจารึกอักษรปัลลวะ อักษรโบราณจากอินเดีย มีเนื้อหาเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา นี่คือหลักฐานสำคัญที่บอกว่า พระพุทธศาสนาแพร่เข้ามาสู่ดินแดนนี้ตั้งแต่ยุคแรกๆ พบธรรมจักร 4 ชิ้น สลักลวดลายดอกไม้สลับกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งเป็นลายที่แพร่หลายในศิลปะคุปตะของอินเดีย พบภาชนะดินเผาลายเชือกทาบ แว่ดินเผาสำหรับปั่นด้าย ขวานหิน กำไลหิน แกนกำไลจำนวนมากมาย พบลูกปัดที่ทำจากเปลือกหอย ลูกปัดสี ลูกปัดที่นำเข้ามาจากต่างแดน และที่สำคัญพบเครื่องมือเหล็ก เช่นหอก ขวานรูปนก ซึ่งบอกว่าพวกเขามีเทคโนโลยีการทำโลหะแล้ว สิ่งเหล่านี้บอกอะไร มันบอกว่าซับจำปาไม่ใช่แค่หมู่บ้านธรรมดา มันเป็นศูนย์กลางทางการค้า ทางวัฒนธรรม และทางศาสนาที่สำคัญมาก แต่นี่คือสิ่งที่แปลก เมืองโบราณส่วนใหญ่ในยุคนั้นตั้งอยู่ริมแม่น้ำ เพราะแม่น้ำคือเส้นทางคมนาคม เป็นแหล่งน้ำ เป็นที่ราบสำหรับทำนา แต่ซับจำปาไม่อยู่ริมแม่น้ำเลย มันตั้งอยู่บนเนินดินสูง ห่างจากแม่น้ำป่าสักหลายกิโลเมตร แล้วเขาอยู่รอดได้ยังไง น้ำมาจากไหน คำตอบคือ แหล่งน้ำซับ บริเวณนี้มีน้ำใต้ดินไหลออกมาตลอดปี น้ำจากป่าดงพญาเย็น ซึมผ่านเขาหินปูนรอบๆ ออกมาเป็นน้ำซับที่ชุ่มชื้นตลอดเวลา น้ำนี้มีความเป็นด่างสูง บริสุทธิ์ดื่มได้ แต่แค่มีน้ำอย่างมีพอ คนโบราณซับจำปาออกแบบระบบชลประทานที่ยอดเยี่ยม จากการศึกษาคูเมือง นักโบราณคดีพบว่า พวกเขาไม่ได้แค่ขุดคูน้ำธรรมดา แต่ทำคันดินที่มีโครงสร้างคล้ายเขื่อนธรรมชาติ ส่วนที่เป็นคูน้ำมีการนำไม้มาปักเป็นผนังกันน้ำ แล้วใช้ช้างลากหินมาเทด้านในเพื่อป้องกันน้ำเซาะ มีการทำฝายทำระบบจัดการน้ำที่ซับซ้อน นี่คือเทคโนโลยีขั้นสูง 3,000 ปีก่อน เทคโนโลยีที่ทำให้เมืองนี้สามารถเจริญรุ่งเรืองได้ โดยไม่ต้องพึ่งแม่น้ำใหญ่ มันเป็นความฉลาดที่น่าทึ่ง แล้วเมืองนี้มีความสำคัญแค่ไหน จากโบราณวัตถุที่พบ บอกได้ว่าซับจำปาเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญระหว่างภาคกลางกับภาคอีสาน เป็นเส้นทางค้าโบราณ ลูกปัดและเครื่องประดับจากต่างแดน บอกว่ามีการแลกเปลี่ยนกับอินเดีย จีน เวียดนาม และอาณาจักรอื่น ๆ ในภูมิภาค ศิลาจารึกอักษรปัลลวะ บอกว่าที่นี่เป็นจุดรับวัฒนธรรมอินเดียตั้งแต่ยุคแรก ๆ เป็นหนึ่งในพื้นที่แรก ๆ ที่พระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแพร่ในดินแดนไทย พระพุทธรูปที่งดงามที่สุด บอกว่าที่นี่มีช่างฝีมือระดับเซียน มีศูนย์กลางทางศิลปะและวัฒนธรรม เมืองซับจำปาเป็นหนึ่งในอาณาจักรยิ่งใหญ่ของยุคทวารวดี แต่แล้วมันก็ถูกทิ้งร้างไป ราวพุทธศตวรรษที่ 15 หลักฐานทางโบราณคดีหยุดลงอย่างกระทันหัน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อาจเป็นเพราะสงคราม โรคระบาด ภัยธรรมชาติ หรือผู้คนอพยพไปที่อื่น ไม่มีใครตอบได้ แต่ที่แน่ ๆ คือ เมืองนี้หายไปจากประวัติศาสตร์ ถูกป่าไม้กลืนกิน กลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าดงพญาเย็น จนกระทั่งพันกว่าปีต่อมา นักบินคนหนึ่งบินผ่านและมองลงมาจากท้องฟ้า แต่เมืองโบราณซับจำปา มีอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้มันพิเศษกว่าเมืองโบราณอื่น ๆ นั่นคือ ป่าจำปีสิรินธร จำได้ไหมครับ ที่เราพูดตอนต้นว่าชาวบ้านคิดว่าต้นไม้ที่ขึ้นรอบแหล่งน้ำซับเป็นต้นจำปา จริงๆ แล้วมันไม่ใช่ มันคือต้นไม้สายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยมีใครพบมาก่อน พบเฉพาะที่ป่าซับจำปาแห่งนี้เท่านั้นในโลกใบนี้ ต้นนี้เป็นไม้ในวงจำปา แต่มีลักษณะพิเศษกว่าจำปีและจำปาชนิดอื่นๆ มันขึ้นได้เฉพาะในป่าพรุนน้ำจืดที่มีน้ำไหลตลอดเวลา และน้ำต้องมีความเป็นด่างสูง เงื่อนไขพิเศษขนาดนี้ทำให้มันหายาก พบได้เฉพาะที่ซับจำปา และอีกแห่งเดียวในจังหวัดเลย การค้นพบครั้งนี้สำคัญมาก ดรปิยะเฉลิมกลิ่น นักพฤกษศาสตร์ เข้ามาสำรวจในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อพบว่าเป็นพันธุ์ใหม่ของโลก ท่านได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้พระนามไทย ตั้งชื่อพืชชนิดใหม่นี้ว่า แมกโนเลียสิรินธรเนีย หรือในภาษาไทยเรียกว่า จำปีสิรินธร ต้นจำปีสิรินธรออกดอกเพียงปีละครั้ง ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน ดอกสีขาวอมชมพู กลีบหนา มีกลิ่นหอมอ่อนๆ และที่สำคัญ จำปีสิรินธรมีสรรพคุณทางยา สามารถนำมาทำเป็นชาดื่มเพื่อบำรุงหัวใจได้ ป่าจำปีสิรินธรแห่งนี้จึงกลายเป็นมรดกทางธรรมชาติที่หายากและมีค่ายิ่ง มันคือสมบัติที่หาได้ยากกว่าทองคำ วันที่ 29 ตุลาคม 2529 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองโบราณซับจำปา การเสด็จครั้งนั้นทำให้ทั้งภาครัฐและประชาชนตื่นตัว ต่างร่วมใจกันอนุรักษ์ เผยแพร่ความรู้และหลักฐานทางโบราณคดี ปี 2547 ชาวบ้านซับจำปา รวมตัวกันตั้งชมรมรักเมืองโบราณซับจำปาและป่าจำปีสิรินธร เพื่อดูแลรักษาทั้งมรดกทางประวัติศาสตร์ และมรดกทางธรรมชาติ พิพิธภัณฑ์ซับจำปาถูกสร้างขึ้นที่โรงเรียนท่าหลวงวิทยาคม มีการจำลองผังเมืองโบราณ จัดแสดงโบราณวัตถุ และเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติในป่าจำปีสิรินธร ทุกวันนี้ใครก็ตามที่สนใจสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ เดินตามร่องรอยของเมืองโบราณ สัมผัสคูเมืองและคันดิน เห็นจุดที่เคยเป็นใจกลางของอาณาจักร และเดินเข้าไปในป่าจำปีสิรินธร เห็นต้นไม้หายากที่มีเพียงที่นี่แห่งเดียวในโลก เรื่องราวของซับจำปา มันคือเรื่องราวของการค้นพบโดยบังเอิญ ที่นำไปสู่การเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่มานานกว่าพันปี มันคือเรื่องราวของความฉลาดของคนโบราณที่สร้างเมืองใหญ่บนเนินดินสูง โดยไม่ต้องพึ่งแม่น้ำ ด้วยเทคโนโลยีชลประทานที่ล้ำหน้ายุคสมัย มันคือเรื่องราวของอาณาจักรทวารวดีที่ยิ่งใหญ่ ที่เป็นจุดเชื่อมต่อทางการค้า เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม เป็นที่ที่พระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแพร่ครั้งแรกๆ และมันคือเรื่องราวของป่าจำปีสิรินธร สมบัติทางธรรมชาติที่หายากกว่าทองคำที่พบได้เฉพาะที่นี่แห่งเดียวในโลก แต่คำถามยังคงอยู่ ทำไมพวกเขาถึงเลือกสร้างเมืองที่นี่ พวกเขารู้ไหมว่าที่นี่มีต้นจำปีพิเศษ หรือว่าต้นจำปีเหล่านี้เคยมีมากกว่านี้แต่สูญพันธุ์ไปจนเหลือแค่ที่นี่ และที่สำคัญที่สุด เมืองนี้ถูกทิ้งร้างไปเพราะอะไรกันแน่ บางทีคำตอบอาจยังซ่อนอยู่ใต้ดินที่ซับจำปา รอให้ใครสักคนมาค้นพบ บางทีเราอาจไม่มีวันรู้คำตอบ แต่ความลึกลับนั่นแหละที่ทำให้มันน่าสนใจ เมืองโบราณซับจำปายังคงเป็นปริศนาที่รอให้คนรุ่นต่อๆไปมาไขให้ได้